อ๋อ นี่นะครับ แผ่นโฟม เป็นแผ่นโฟมที่เขากล้าผักนะครับ ยามนั้นเขาผัก หยอดหยอดหยอดลงนี้นะครับ กล้าผัก มาเบิ่งกันว่าเขาไปเฮ็ดหยังครับพี่น้อง เขาเอามาฮองบักม่วงนะครับ นี่คือปาลาเมลนะครับ เขาเอิ้นปาลาเมล อีกอย่างหนึ่งคือปาเมอร์นะครับ เอามาฮองครับ งาซุมนี้นี่มันสิยาวนะครับ มันสิยาว กลางมันยาวนะครับ เนี่ยครับ ต้นใหญ่เนาะ นี่นะครับ สังเกตนะครับ สังเกตเบิ่งกลางมันนะครับ พี่ครับ จากไป ลงฮอดพื้นมับนะครับ เฮาต้องได้มาฮองหน่วยมัน ฮองจั่งซี้ก็บ่ดีแล้วครับเนาะ บ่ดีคือค้ำครับ ยามมื้อเช้าหมอกมันสิหลายนะครับ เวลานั้น หมอกมันสิมาจับหน่วยบักม่วงแล้วมันสิกลายเป็นหยดน้ำแช่ปลายมันให้มันเฮ็ดให้มันเน่าคือเก่าครับ ก็บ่รู้คือกันว่าให้มาฮองเฮ็ดหยังครับ แต่ผมว่าเนี่ยค้ำขึ้นคือจั่งชุดก่อนนี่ดีที่สุดกัน เรื่องงามครับพี่น้อง แตกออกมาใหม่ เอ้ย เป็นพระเอกเอ็มวีนะเนี่ย นะครับ แผ่นนะครับ มาใส่เลย ใส่ห้องครับ เบิ่งกลางนะพี่น้อง กลางมันสิยาวนะครับ ม่วงกันเลย ยางกันหลายนะครับ ยางมันเนี่ย บ่ระวังนี่เข้าตานะครับเนี่ย วันเปิดก๊อกครับ กันเด็ด นี่ครับ ขนาดว่าตัดเคินเลยนะครับเนี่ย มันลงครับ มันแตกมาใหม่ ลงเลย โอ้ มาจากไหนเนาะนี่เนาะ มันอั้นอยู่นี่เนี่ย ทำการต้องระวังนะครับ ระวังบ่ได้ครับ ตอนเพิ่นสิอ่อนนะครับ หักเปาะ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 แล้วผิดลูก นี่ครับพี่น้อง หนุ่มทัดนะครับ จากนครพนมนะครับ อีกคนหนึ่งก็หนุ่มโม่ครับ บ่าวโม่ ผู้บ่าวลูกสอง ลูกหนึ่งคือลูกสองว่ะ จากขอนแก่นนะครับ แต่ผมนะครับ สกลนครนะครับ ยามเพิ่นสุกนี่ครับ มันสิหอมหวานนะครับ นี่ หอมครับ หอม กินนี่สิหอมแฮงเลยแหละ หวานแซ่บครับ แซ่บกว่าบักพริกอยู่ แดดออกมาก็เหงื่อออกพี่น้องเอ้ย ยามร้อน แต่ว่ายามหนาวก็ได้ โอ้ย มันสิได้ใส่ได้ตุ้มผ้าห่มพุ้นละ หนาวก็ได้ หนาวทั้งลม มีทั้งฝนนะครับ อากาศ โอ้ย นี่สุกแล้วตัวนี้ นี่นะครับ มันสิหอมมากเลย แต่หน่วยมันบ่สมบูรณ์ครับ มันบ่ใหญ่ หน่วยสมบูรณ์เพิ่นสิใหญ่สิยาวกว่านี้นะ สุกแล้ว สุกเสยปะ มันเหี่ยวแดดปะ ดมเบิ่ง หอมดีปะ แล้วกันเพิ่นสุกคักกว่านี้ มันสิหอมกว่านี้เลย กลิ่นเพิ่นสิหอมดี
แต่ยางมันหลายเว้ย
ยางมันหลาย
เสียอย่างเดียวแต่ว่า
อ๋อ ปลากอกน้ำเว้ย
เปียกออกให้ก็ยังครับ ต้องระวังนะครับ
มันได้แก่เด้
บ่ทันแก่นะครับ
มันแก่นี่
สงสัยเพิ่นนี่สิเป็นหน่วยเก่าบ่จักละมั้ง คือใด เวลามันสุกมันสิบ่สุกพร้อมกันนะครับ มันสิสุกเป็นกระท่อนกระแท่นนะครับ เวลาเก็บนะ ต้องไม่อันนั้นเก็บโละเทื่อเดียวครับ คันปาไปบ่ได้ครับ หล่นพุ่นครับ นี่ครับ หอมแล้ว ถ้ามาคิดกันเฮาเก็บหลายๆนี่เก็บเบิดมือนี่ ติดน้ำกระตุนกระตัวเฮานี่กินมันน่ะ หอมเลยล่ะดมมือเจ้าของเลย
เมื่อสุกมันเอาเม็ดมันไปปลูกที่บ้านเขา
มองอย่างนะ
เวลากลับนี่ก็ตัดยอดมันก็เอาทิชชู่นะครับห่อ ใส่ถุงนะครับผมก็ว่าสิเฮ็ดจังซั่นเด้อ ขอสำคัญที่เขาปลูกพืชได้นะครับนี่ นะครับ สายยางพี่น้อง เขาต่อไป แต่แม่นบ้านเฮาก็เป็นการเกษตรสมัยใหม่นะครับคู่มื้อนี้น้อยคนนะครับที่ สักก็เห็นที่เห็นเพิ่นมาเฮ็ดจังซี่นะครับ ต่อสายน้ำนะครับสายยาง แต่อิสราเอลเนี่ยเขาสิวางสายยางวางท่อครับระบบประปา เป็นระบบน้ำหยดนะครับ
เป็นระบบน้ำหยด
<laughs> เขาสิเวลาใส่ปุ๋ยก็บ่ยากคือบ้านเฮานะครับบ่ได้ลากกระสอบแล้วแล่นแกงหว่านสะสะสะคือ <laughs> น้ำปลายางบ้านเฮานะครับบ่มีครับอยู่นี่มีก็มีแต่เขาเทลงถังแล้วก็
ไหลตามน้ำ
ไหลตามน้ำนะครับเปิด ปั๊ม ปล่อย เป็นเวลานะครับจักชั่วโมงจักชั่วโมงแล้วแต่เฮาสิกำหนดเอานะครับนี่สายยางครับเป็นระบบน้ำหยดนะครับ เขาก็เลยปลูกต้นไม้มันก็เลย ใหญ่เลยนะครับ
คือจังซี่น้ำบาดาลเขาก็เฮ็ดได้ น้ำประปาน้ำบาดาลที่เจาะตาม
แม่นครับ
โซลาร์เซลล์
ใส่โซลาร์เซลล์น้ำ อันนี้เอานะครับใส่ระบบไฟฟ้า
เฮ็ดระบบน้ำหยดเอา
ของเขาเจ้าสั่งการด้วยโทรศัพท์นะครับอยู่นี่มีสัญญาณเขาเจ้ามีรหัสมีนั่นเขาเจ้าเปิดน้ำเปิดปิดนะครับ สั่งการนะครับ ซุมที่ห้องนี่สังเกตเบิ่งหลายๆนี่เห็นหลายๆนี่ หน่อยนะครับสิได้เบิดคุหน่วยนี่ ว่ามันสิมีเน่ามีนั่นพร้อมนะเพราะว่าน้ำหมอกมันเฮ็ดให้ หมากม่วงมันเน่าครับ มันสิ ไหลไปโฮมกันอยู่ปลายแล้วก็แซ่หมักหมมนะครับเฮ็ดมันชื้นนะครับ อากาศมันชื้นมันอับ เฮ็ดมันเสียมันเน่า พันธุ์นี่นะครับตัด นี่บ่ต้องเสียดายเลยครับ งาเงอหมู่นี่ แห้งตัดแห้งปงครับแห้งแตกเพิ่นน่ะ ตัดคู่ปีเก็บแล้วก็ตัดคู่ปีครับตัดคู่รอบพร้อม แต่ปานนี้ก็ยังส่ำนี้ครับพี่น้อง สังเกตว่างามันกลางเพิ่นโลด ยาวนะครับ อันนี้ บักปาล์มเมอร์ แต่นายจ้างเพิ่นเอิ้นปาราเมลนะครับ ปาราเมล ปาราเมล มันคาราเมลก็ว่าปานพู้นละ หอม สามารถเอาไปเฮ็ดอิหยังก็ล่ะ หมักฮำหว่านปลาได้เลยพู้นละ ม่วงนี่ ม่วงสุกนี่ มันหอมนะครับ เพราะเขาว่าคาราเมลไหม คาราเมลครับ ผักเขาเจ้าก็ยกร่องนะครับ ยกร่อง ยกร่องผสมปุ๋ย ปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยอันนี้ขี้ คันแม่นบ้านเฮาก็ขี้งัว ขี้ควาย ขี้แบ้นะครับ ปุ๋ยคอก เอาหมักหมมนะครับ ตัดปั่นผสมใส่กับดินแล้วก็ยกร่องครับ ลากสายยางก็คือกันนะครับ ใหญ่เร็วครับ ใส่เฮ็ดจั่งซี้ ระบบน้ำหยดนี่ พืชผักนี่ใหญ่เร็วครับ ปีหนึ่ง 2 ปี 3 ปีนี่เห็นผลนะครับ ง่ามันแตกออกจั่งซี้ มันก็เป็นฮ่มเป็นเงาให้เฮาสนครับ ยามร้อนก็ดีอยู่ พอได้สนฮ่มครับ แต่อันนี้บักม่วงอันนี้มันแก่นะครับ มันแก่ละบาดนี้มันบ่ค่อยสิจับหมากนะครับ เวลาแตกดอกออกมา มันจะเป็นดอกขี้โลกประมาณนี้นะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ ดอกขี้โลกที่มันแตกออกมานะครับ สิเป็นจั่งซี้พี่น้อง ดอกขี้โลก อันนี้เขาเรียกดอกขี้โลกนะครับเนี่ย คันเฮาตัด ถ้ามันเกิดจั่งซี้ คันเฮาตัด เฮาต้องตัดให้มันจำนะครับ คันเฮาตัดบ่จำนี่คือ มันก็เป็นอยู่จั่งซั้นนะครับ แฮ่งแตกใหม่ ป่งยอด แตกใหม่ สวยงามกว่าเดิมแหละครับ ตัดต้องตัดให้มันจำนะครับ ตัดพี้นะครับ ตัดพี้เลย เรือนี่ปล่อยถิ่มเลยนะครับ ม่วนมื้อนี้มันก็เลยต้องตัดง่าครับ เวลาเฮาตัดง่า เวลามันแตกออกมาใหม่ มันสิ คือจั่งว่าคนเฮานี่เฒ่า แต่ว่าเฮ็ดให้มันหนุ่มนะครับ เฮ็ดให้ยังเป็นเด็กน้อยใหม่ เป็นหนุ่มใหม่ครับ ปีเดียวเท่านั้นนะครับ ปีหน้ามานี่ก็สิเป็นฮ่มเป็นเงาคือเก่า แล้วก็สิจับหมาก หมากก็สิใหญ่นะครับ แตกออกมางามนะครับ ก็สิบ่ค่อยเป็นดอกขี้โรคนะครับ เราตัดง่ามันให้มันแตกใหม่นะครับ มันเฒ่าอีหลี คันว่างามันนั่นอีหลี เขาเจ้าก็สิตัด ประมาณนี้นะครับ ตัดออก ตัดเบิดนะครับ แล้วเขาเจ้าก็สิติดตาใหม่ครับ ติดตาใหม่ ติดตาใหม่ก็ประมาณปีกว่าๆ 2 ปี ปีที่สองมาก็ได้เห็นผลเลยครับ มันแตกเร็ว จับเร็ว ใหญ่เร็ว ใหญ่ดีกว่าเฮาสิเอาต้นมันมาปลูกนะครับ เอาต้นใหม่มาปลูกจั่งซี้ คันได้ตัดติดตาใหม่ ต่อกิ่งใหม่นี่ การเจริญเติบโตของมันนี่ ปีกว่าๆ 2 ปีก็ได้กินหมากอีกคือเก่าครับ จากที่ผมเห็นเขาติดตาผ่านๆ นะครับ แต่ว่าบ้านเฮานี่มักสิเสียดายนะครับ ดอกนี่ ดอกนี่คืออยู่นี่ที่มันเป็นดอกแรก เขาเจ้าสิบ่เอานะครับ เขาเจ้าสิเด็ดดอกให้มันแตกดอกสองออกมานะครับ แตกดอกสองออกมานี่ หมากมันสิใหญ่ มันสิใหญ่ มันสิสมบูรณ์นะครับ มันสิสมบูรณ์กว่าดอกแรก ดอกแรกนี่สิบ่ค่อยเป็นหมากนะครับ แล้วก็บ่ค่อยจับ ออกมางามๆ นี่ เอาไปเอามานี่เป็นลักษณะเป็น โดนไปโดนไปนี่เป็นดอกขี้โรคไปเลยครับ เสียถิ่มพี่น้อง เขาก็เลยให้เด็ดดอกแรกเอาดอกสองนะครับ งานกับฟังเพลงไปครับ สำหรับงานที่เฮ็ดนำป่าบักม่วงนำอันนี้มันก็เป็นงานแบบสบายๆ จักหน่อยนะครับพี่น้อง บ่ค่อยสิอันนี้ แต่ว่ามันก็แล้วแต่นายจ้างครับ บางนายจ้างเขาเจ้าก็เที่ยวเป็น 10 นาทีมาเทื่อหนึ่ง 30 นาทีเทื่อหนึ่งจั่งซี้นะครับ ซุมอยู่ในค่ำนี่ฮอดสิบ่ได้นั่งครับ ฮ้อนๆ ม่วนๆ นั่น เฮ็ดงานก็ฮ้อนพอแฮงแล้ว พอสิอู้แหน่พัดมาแล้ว พอสิหลบแล้วมาแล้ว 10 นาที 30 นาทีนี่นะครับ ก็คือม่วนอยู่ทางนอกนะครับ อีกอย่างนายจ้างก็จักหน่อยอยู่ บ่ค่อยออกมาดุปานใดนะครับ นี่นะครับ ดอกขี้โลกมันเป็นหมากอยู่ครับ แต่ว่ามันหากสิใหญ่ช้านะครับ มันจับหมากอยู่ แต่มันสิใหญ่ช้านะครับ ของเพิ่น มันสิเป็นแคะเป็นอันนี้นะครับ เฮาเก็บไอ้หมากปีแล้ว หมากต้นปีแล้ว เพิ่นจั่งสิใหญ่นำหลังนะครับ ปล่อยไว้ก็ใหญ่อยู่ครับ แต่มันพุ้นละ สิได้อันนั้นก็ช่วงหมู่เขาสิจับหมากใหม่นะครับ เพิ่นจั่งสิใหญ่นะครับ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวมื้อมีหยังแปลกใหม่ๆ มา เดี๋ยวเฮาสิถ่ายเบิ่งให้เบิ่งอีกนะครับ ซุมนี้จับนำหลังหมู่นะครับนะ แตกออกจากดอกขี้โลกนะครับนี่ เพิ่นซักก็สิเป็นหมากอ่อน หมู่เขาสิสุกแล้ว สิได้เก็บแล้วนะครับ มันบ่ใหญ่ก็สิได้เก็บก่อนครับ จั่งซี้นะครับ โอเคครับพี่น้อง ก็จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตามให้ ให้หยังกันล่ะ ให้ผมนำเรื่องเป็นกำลังใจ เป็นแรงเชียร์นะครับ สักก็เปิดเพจใหม่นะครับ
คนเฮ็ดงานในต่างแดน
ครับ เป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับ แรงงานไทยเฮามาเฮ็ดงานต่างถิ่นนะครับ ของไกลว่ายากพี่น้องเอ้ย มาข้ามโลก เคิ่งโลกครับ 11 ชั่วโมง พากันนั่งเครื่องมานะครับ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้กัน ก็เป็นกำลังใจ เพื่อที่ให้ได้มีอันนั้นกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปต่อไปให้เบิ่ง แล้วก็ให้เป็นข้อมูลเล็กๆ น้อยๆ เป็นเกร็ดความรู้พื้นฐาน ให้พี่น้องเฮาได้ศึกษานะครับ หลักการการเกษตรบ้านเขาเป็นจั่งใด มันจั่ง จั่งใดมันจั่งสิดี เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิได้ผลผลิตหลายนะครับ โอเคครับ ลมมามีแฮงครับ โอเคครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับ ติดตามคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ